ชิชาโลนไปไหนเนี่ยซนมากเลยไปไกลมากเลยเนี่ย อ่ะฮะ <laughs> ไปเปลี่ยนชุดมาใช่ไหม สีชมพูอ่อนหวาน ยังดุเหมือนเดิมไหมเนี่ย เปลี่ยนชุดอะไรให้ก็ไม่รู้ ชิชาโลน มีตัวหนึ่ง แวะมา จัดการเลยจัดการ จัดการเลยชิชาโลน วิ่งหนีไก่วิ่งหนีไก่ เตะไก่ด้วย แกสู้ไม่ได้หรอกแกสู้ไม่ได้หรอก โอ้ย ชิชาโลนหนีทำไมมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ฝ่ายไหนเนี่ยอันนี้ฝ่ายเรานี่ เอาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้กระโดดไกลมาก เตะไก่อีกแล้วเตะไก่อีกแล้ว ในวันนี้เราจะไปปลดล็อกอีกตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า Oluso นะครับโอเคที่ที่เราต้องไปคือ อยู่บนเกาะด้านนี้นะฮะซ้ายบนนะครับแถวของคาร์ลอส เดินทางไปไกลมาก จะมีแท่นบูชาอยู่แสดงว่ามาถูก ศิลปะวัตถุทรีอาดาของอีดาฉันชื่อเอลิซิโอซายาสกำลังออกเดินทางมันเป็นการเดินทางที่ทำให้เกิดผลงานสร้างสรรค์ที่ดีที่สุดของฉันภาพจิตรกรรมฝาผนังแต่งานสร้างสรรค์นี้เป็นมากกว่าแค่งานสร้างสรรค์ลงสีมันคือประตูไปสู่ขุมสมบัติที่ยิ่งใหญ่กว่าสมบัติใดๆในเกาะนี้วันพีชหรือเปล่า หาภาพจิตรกรรมมาเดินตามรอยฉันหากเราวิญญาณใจดีคุณจะได้ปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ของอีดาจากซายาส
You think power to vida?
โอเค
I mean.
โอเคข้างบน เกาะตรงไหนตรงนี้ ไป บรรยากาศวังเวงมาก มีหัวกะโหลกอยู่นู้นด้วย ลง อีกอันหนึ่งตรงนี้ zipline ไปตรงไหนอ๋อตรงนี้ไปนู่นโอเคครับ ฮะ ลงไปข้างล่างเหรอ ตรงนี้มีอีกเกาะไปนู่น มีไฟสีม่วงๆอยู่ตรงนู้น ไป เดี๋ยว ต้องลงตรงไหนตรงนี้ เฮ้ยเอาเกาะไปเลยเหรอ ตรงเกาะนี้ โอ้ยงงทางเยอะมาก ไฟสีม่วงฮะ แล้วทางนี้ต่อคืออันนี้ ไปที่บันไดตรงนู้นโอเค ปีนขึ้นไป โอ้โหยังไม่หมดยังมีอีก ฮะเกาะต่ออีก เกาะต่ออีก ทางไหนต่อ อันนี้มาตรงนู้น ถูกไหมเนี่ยผมงงแล้วเนี่ย มันมีข้างล่างอันหนึ่งแล้วก็มีอันนี้อันหนึ่งอันนี้ก่อนมั้ง งงทางไปหมดแล้ว เรามาอย่างตรงนี้ยัง น่าจะยังแล้วก็ลูกศรชี้มาตรงนี้
This is the way.
เกาะตรงนี้โอเค มีสัญลักษณ์อยู่ตรงนู้น อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โหรูปปั้นอันแรกใช่ไหม หยิบ โอรู้ว่าแห่งไฟ อะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
There's more of these. I should track them all down.
โอเคยังมีอีก2อันนะฮะ เรียกรถหรือว่าม้าดีม้าดีกว่าพอดีเลย ยืมม้าหน่อยครับ ขอบคุณมาก อันนี้คือเป็น หน่วยรักษาความปลอดภัยนะฮะเป็นคนเขียนไว้
Begins
ไม่จำเป็น
Castillo.
เข้าไปเลย อ่าฮะ เข้ามาแล้ว โอเคครับ คนโดนทับ
Do you open something important?
ต้องจำนะฮะ ขวาแล้วซ้าย2แล้ว3ขวาเหรอขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้ดีกว่าขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาซ้ายอ่ะฮะ จำได้แน่นอนอย่างนี้ เราต้องปิดสวิตช์ก่อนใช่ไหม ข้างบน มันคือต้องดำน้ำแน่เลยฮะ ขวา ขวาคืออันไหน มันมีทางแยกใช่ไหม ขึ้นไปข้างบนก่อน มันเป็น password หรือเปล่า ใช่ไหม มันต้องดึงสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่ง ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาซ้าย อ้าว ทำไมอันนี้ง่าย แล้วไอ้ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาคืออะไร อ่ะเก็บเลยแล้วกัน
Mimo Obosi,
อีโมอโบซี่โอลูวาแห่งสายลม คนโกงและโชคลาภ
Could always use more of them. Only one more idol to find.
เหลืออีกอันเดียวแสดงว่ามันเป็น โอ้ เกือบไป โอ้ คำเตือนห้ามเข้า อสังหาริมทรัพย์นี้ถูกปิดเนื่องจากเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลังสืบสวนอยู่เพื่อความจริงเบื้องหลัง ข่าวลือของสมบัติทรีอาดา ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดเพื่อรับการอนุมัติคุยกับหัวหน้าก่อนแล้วกัน จากเดฟานี่เอสจ่าสิบเอก โอเค เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในกลางคืนเท่านั้นทำไมไม่อ่านเมื่อกี้เนี่ย โอ้ต้องลองคืนเหรอเนี่ย What กว่ามันจะมืด เอาละฮะผมรอจนมันเกือบค่ำแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกและผมตกใจเสียงไก่ตลอดเลย แกช่วยอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ย โอ้อยู่ตั้งนานไม่นิ่งสักทีเพิ่งจะมานิ่งตอนนี้ ชิชาลนแกยังอยู่ไหมเนี่ย ชิชาลน เป็นอะไรเนี่ย ชิชาลน ไม่นะ ลุกขึ้นมา โอ้ ทำไมแกหมุนคอได้รอบขนาดนั้นเลย
Chicharron! That's not nice.
โอ้โหตกใจหมด ถ้าหลับแกน่ากลัวมาก เนี่ยเสียงน้ำก็หลอนมาก เหมือนตัวอะไรมันเลื้อยมาตลอดเวลา ยิ่งนั่งยิ่งหลอน อย่าหมุนคออีกนะชิชลน อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนอนนอน เดี๋ยวพื้นก็เป็นรูหรอก เฮ้อ
Coño.
โอ้โห
That's scary.
อย่าไปกลัวมัน ขอกุญแจได้ไหมครับ อันนี้เหรออ๋อ มันเป็น puzzle มันเป็น puzzle อ๋อเป็นไงเป็นไง คำใบ้แน่นอน กลางแล้วก็ซ้ายขวาใช่ไหม ตะวันตกตะวันออก ถ้าไม่ผิดทิศอะนะ ตรงกลางก่อน แล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา ถูกไหมถูกไหม
Better go see what that was.
เสียงเปียโน เสียงเปียโน ใครเล่นเปียโน โอ้โห กุญแจคุกใต้ดินคือตรงนี้ ไป มีอะไรอีก ฮะ
Why do I always find myself in these random places?
ทำไมต้องมาอยู่ในที่แย่อย่างนี้ด้วย มันก็ไม่เท่าไหร่นะ
Ah,
ฮะ
rats.
หนู
Come on, man.
ก็หมดแมน จะขอไปครับ มาลงไปในท่อ อันสุดท้ายแล้ว เจอสักที มาโอ้โห
Water, life, and justice.
โอ้
Could use some of that right about now.
มันจะพังลงมาไหม โอเคครบแล้วฮะ3อัน นี่ คำอวยพรทีอาด้านะฮะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ ไป
That really started feeling
ที่ สุดท้าย สำหรับเจ้าชื่ออะไรละ เจ้า Oluso เกือบตกโอเค อ่ะ ทำตรงนี้นะฮะ สถานที่ ที่จะนำเครื่องรางทั้ง3มาวางเพื่อทำพิธี เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้อะ What ทำไมวางไม่ได้ ทำไมผมวางไม่ได้ นำศิลปะวัตถุไปยังถ้ำโอลูวาก็นี่ไง ผมวางไม่ได้ อ๋อนี่โอ้โหกว่าจะได้
What's happening?
มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ฮะ ต้องออกเกมเข้าใหม่ เกิดอะไรขึ้น แผ่นดินถล่มตรงนู้นเอาอีกแล้วควันอย่างนี้อีกแล้ว นึกถึงภาค 5เลยไม่ใช่จะเล่นเนี่ยแกจะเก็บสมบัติ โทษที <laughs> โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวซูพริโมใช้ยังไง ดวงตาดูว่าตัวไหนคือตัวจริงใช่ไหม ไม่ใช่ตัวจริงอยู่นี่
I'm sorry. You attacked me first, remember?
นี่เหรอ โอเค
We good now?
เป็นพวกแล้วใช่ไหมเนี่ย เป็นพวกแล้วใช่ไหม
No, I'm really not a cat person.
ฉันไม่ใช่คนรักแมวนะ
I think I'm a ghost.
แต่ฉันรักแมวผีมากกว่า <laughs> ได้มาแล้วโอ้โห แมวดำนะฮะ เจ้าแมวดำ ยังไงแกก็เป็นแมวอยู่ดีไม่ว่าแกจะดุขนาดไหน ไหนเล่นด้วยกันก่อนเร็ว นี่ทำตัวน่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวจะให้กินอาหารแมว ขนมแมวแกต้องชอบแน่นอนถ้าแกได้รู้จักมัน แกไม่อาจจะละมือจากมันได้ ตัวนู้นก่อนเลยไป ทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง เรียบร้อย ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห easy มาก easy มาก ใช้ skill สิ ดูศัตรูอยู่ไหน นู่นตรงนู้นตัวหนึ่ง ไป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  อ่ะฮะ โอ้ easy มากเลย Oluso จัดการ คือมองเห็นว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ไหนบ้าง สาย stealth ที่แท้ true มีอีกไหม ตรงนี้ตรงนี้นี่ Oluso Oluso นี่ยืนอยู่นี่
Move! Go, girl!
จัดการเลย Oluso ตกใจตกใจเขาตกใจกลัวแต่ไม่รู้ตัว รู้ตัวอีกทีก็สายซะแล้ว เป็น challenge ด้วยอ่ะ จัดการเลย นั่นแหละ ไม่ต้องลงมือเองเลย เขาจัดการเองหมด น่าจะเป็นตัวที่ stealth ดีที่สุดเลยนะฮะตัวนี้ Oluso นะครับ ขอบใจมาก มานี่เร็ว มาเล่นด้วยกันก่อน Oluso มานี่
Dale.
เกาคางหน่อย อ่ะฮะ
Who's a good girl?
เด็กดีนะ เดี๋ยวกินอาหารแมว